กัปตันต้องพาเราออกจากที่นี่
ว้า no
เวรแล้ว
ชิบหายแล้ว
เวรกูแล้วคาเคน
ชิบหายแล้ว
กัปตันต้องพาเราออกจากที่นี่
ออกไปจากที่นี่
ตายแล้ว
ชิบหายแล้วกัปตันอุ้ยเชี่ยตัวใหญ่ชิบหายเลยอะ
เรือมันออกไม่ได้เรือมันออกไม่ได้ทำไงอะ
ไปเกาะที่มีรูปร่างคล้ายกับปากของ T-Rex
ไปเรื่อย
เอาเลย
<laughs> ไหน เฮ้ยอยู่ใกล้ๆนี่เอง
ไหนอะ
ทางซ้ายของเรือค่ะ หัก
จัดไปฮะกัปตัน
หักซ้ายอ่ะ
หักตะวัน
กัปตันเห็นแล้ว
หักซ้ายเก้าสิบองศา
ใช่ใช่
หุบปากซะบอกว่ารู้แล้ว
โอ้ย โดนด่า
เฮ้ยกูทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวต้องพูดเยอะ
คุณ คุณไปดึงดึงกระโดงธงเรือค่ะ
โอ้โห ไม่ได้เล่นแค่วันเดียวลืมหมดเลยนะกะลาสี
<laughs>
ต้องให้สอนงานไหมนี่ฮะ ต้องให้สอนงานไหม
ไม่ต้องครับกัปตัน
ใจใจเย็นค่ะใจเย็น
ฮะ
เรา
ค่ะ
กูปืน
จำเป็นต้อง
ใจเย็นค่ะ
จ่อหัวมึงเนี่ย
กัปตัน
กัปตันกัปตันใจเย็นค่ะ
เออ
รับทราบครับกัปตัน
ได้ยังได้ยังไอ
โอ้
้ หุยหุยมีเรืออะไรอยู่ข้างหน้าด้วยอ่ะเรือน้อยอ่ะเรือน้อยมีไฟค่ะอยู่ทาง
ไหน
เฮ้ย
เออ
อ่ะอ่าเราเลี้ยวสิรออะไรครับ
ผู้เล่นเนี่ย
เอาเลยเหรอ เฮ้ย
เอาเลยครับผม
อย่าไปยุ่งกับเขาเลยเรือน้อย
ต้องจัดแล้ว
เอ็นดูเขา
เต็มกำลังครับทุกคน
เรือน้อย
ไม่ครับ
เอาเลย
เราเป็นโจรสลัดไม่ปล้นก็ฆ่าครับผม
ตัน เราพร้อมแล้วกัปตันโอเคครับเดี๋ยวผมเตรียมปืนใหญ่แป๊บ
ปัดกำลังเรือตามแรงลม
ฮะ
<laughs> อุ้ยเขามาหาเราอะกัปตัน
<laughs> คืออะไรนะ
อุ้ยเอาแล้วเอาแล้วอุ้ยอุ้ย
เราเห็นเราไงเราต้องบวกแล้ว
reload reload ครับผม
มีลูกกระสุนไหม โอเค
เรือเล็กเนี่ยจะมาสู้เรือใหญ่ได้ยังไงฮะ
มีมี ปืนใหญ่พร้อมแล้วครับกัปตัน
เราจะดูท่าทีก่อนว่าใครจะเปิด
พร้อมยิง เขาหนีอะกัปตัน
ปรับไปเรือเร็วๆปรับไปเรือ
ปรับใบเรือ
ปรับไปเรือ
ปรับใบเรือ
ปรับไปเรือ
ปรับใบเรือ
เฮ้ยมันต้องปรับไปด้านหลังนี่หว่า
เอาไงอะเอาไงอะเฮ้ย กัปตันมันอาจจะเป็นเรือผีก็ได้กัปตัน
ไม่สนเราเปิดก่อนเลย
เรือคนนี่แหละ ไหนไหน เฮ้ย
อุ้ยไม่ถึงค่ะไม่ถึงค่ะระยะไม่ได้ค่ะ
เฮ้ยมันเป็นเรือผีมันเป็นเรือผี
จัดไปพี่
เอาดีๆ
จัดไปพี่เรือผีพี่
เรือผีจริง
ยิง นี่แน
สวยทุกคน
สวยครับ
่
ไฟ
ยิงกระสุนหมด
อุ้ยโอ้โหเฮ้ย
เราต้องอ่านเกมมันให้ออกเราต้องอ่านเกมให้ออกเก่งดากไปหมดแล้ว
บ้าเลย
<laughs> ตีโหลด
เฮ้ยโอ้โหบ้าเลย
เอ้ย
ผมจะปาดหน้าเค้กมันทุกคน
โอ้โห จัดไปครับกัปตัน
ผมจะปาดหน้าเค้กมัน
จัดไปเอาไม่ reload
หวยลมลมเป็นใจเราอ่ะทุกคน
อุ้ยยิงไม่โดนเลยกัปตัน
พยายามพยายามเล็งให้โดนใบเรือมัน
มึงพูดง่ายเลยกัปตัน
ว้าวมากเลยกัปตัน นี่
เราสิชมเรือมัน
กัปตันเราต้องดิฟไปหามันแล้วกัปตัน
แป๊บหนึ่งสิ กะลาสีโมทำไมคุณใจร้อนจังเลยอะ เรือนั่นไม่ใช่แลมโบกินี่ จะเร็วอะไรขนาดนั้น
<laughs>
กัปตันเอายังไงอะเอายังไงเอายังไง
เดี๋ยวตามครับกัปตัน
คุณเล่นไม่ปรับใบเรือตามแรงลมมันจะทันไหมล่ะวันนี้
ปรับไปเลยนะครับกัปตัน
ไปเลยพี่นี่แหละ
ยิงยิงโมยิง
นี่แน
ยิงเลยยิงเลย
มันหันมาหาเรามันหันมาหาแล้วทุกคน
่
เดวิดโจนก็เดวิดโจนเถอะวะ
เอ
อุ้ย
มันเอาเราแล้ว
มันเอาแล้วมันเอาแล
อ
เอามัน
้วเอ้ยไม่ได้กัปตันอุ้ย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 
สวย
ขวาขวาขวา เอา
อุ้ย ได้ปะ
ถอยหลังวะ ไม่เรือกูถอยหลัง
อุ้ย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 
เฮ้ย
เชี่ยเชี่ยแล้วเดี๋ยวไปซ่อมเองเดี๋ยวไปซ่อมเองเดี๋ยวไปซ่อมเอง
เฮ้ยเรือรั่วครับกัปตัน ซ่อมซ่อมหน่อยซ่อมหน่อย
นี่วะอุ้ยลงไม่ได้ น้ำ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 
เอายิงสิ
อุ้ยเชี่ยเชี่ย อุ้ย
โอ้ย ปัดศพเอ้ย
กำลังซ่อมอยู่
เรือมันเรือมันถอยไม่ได้
กำลังซ่อม
โอ้โห
เฮ้ยกัปตัน
ทำ
ชิบหาย
เรือมันไม่ไปเรือมันไม่ไป
เฮ้ยมันติดอะไรอ่ะ อุดรูยังอุดรูยังอุดรู
อุ้ย อุดแล้วอุดแล้ว
เรือมันไม่ไป
ยัง
อุดแล้วอุดแล้ว
ทุกคน
อุดรูก่อน
น้ำเต็มน้ำเต็มเลยน้ำเต็มเลยค่ะเออ
คุณไหวไหว ตักออกตักออกตักออก
เรือมันไม่ไปอ่ะ
เฮ้ยมันวนเวียนเราไม่ต้องห่วง
ใครไม่ไม่ได้ทิ้งสมอเรือใช่ไหม
ไม่ได้ทิ้งไม่ได้ทิ้ง
เฮ้ยมันโอ้ยนี่ไงมันมันยิงดักสมอเรือเราเห็นไหมเนี่ย มันมีเวทมนต์อ่ะมันเป็นอะไรเนี่ย
แกจะทำแบบนี้ไม่ได้กัปตันให้ปีนเลยไหมให้ปีนเลยไหม
มาแล้วเรือมาแล้วเรือกลับมาแล้ว ยิงขวา มันจะชนเรือเรา คน บวก บวกเลย
ปีนเข้าไปเลยปีนเข้าไปเลย เข้าไปเลย
บันไดมันอยู่ไหนวะ บันไดเรือบันไดเรืออุ้ยไปไกลแล้ว
อ้อ
มานี่ไอ้พวกปลาหมึก
อ้อ
โคตรโหดอะว่ายน้ำตามอะ
เฮ้ยโอ้โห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 กูตาย
<laughs> มันไปไกลแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกูแตกกูแตกกูแตก
ไม่ได้ทิ้งสมอเรือใช่ไหม
ไม่ได้ทิ้งนะ
นี่กูกำลังฆ่ากัปตันมันอยู่กูกำลังฆ่ากัปตันมันอยู่
โอ้โถเอ้ยกูวางทำไมเรือไม่ไปกดทิ้งสมอเรือ
ใครโกรธ
อ๋อกูตาย กูตาย
ตายเหรอ
กูตายบนเรือมัน
มีคนกดทิ้งสมอเรือเราอะ
ใครอ่ะใครอ่ะ
มันใช้ปืนใหญ่อันนั้นน่ะมันใช้ปืนใหญ่เอมันจะมีปืน
โอ้ยโอ้ยอืออืออือ
อะไรสักอย่างอ่ะมันจะเป็นแบบควันสีชมพูอ่ะ
หายเรือกู
กัปตัน อุดรูก่อนคนนึงอุดรูดิ
อุดอุดรูก่อนอุดรูก่อน มีคนอุดรูอยู่เปล่า
รู้
ไม่รู้ว่าวิดน้ำอย่างเดียวค่ะ
กัปตันอุดรูยังอุดรูยังกัปตัน
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
มันยิงมาอีกแล้ว
เฮ้ยมันเอาอีกแล้วว่ะ ลาเปียอะไรเนี่ย อ๋อ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
รูเก่ายังไม่ทันอุดเลย
เหลือไม้อันเดียวค่ะ
กำลังอุดกำลังอุด
ไม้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 
ดูวุ่นวาย
เรารับเรารับความเสียหายมากกว่านี้ไม่ได้แล้วไม้มันไม้เราหมดแล้ว
กัปตันกัปตันต้องพาเราออกไปจากที่นี่กัปตัน
กูกำลังไปฆ่ามันใจเย็น
โอ้โหอุ้ย ไม่ไหวแล้วนะทำไมทำอ้า เฉียวหัวไป กระสุนหมดแล้วอ่ะ
เออโดนโดนโดน
อุ้ยเชี่ย
ๆจังวะ
ปืนใหญ่ชุบแป้งทอดปืนใหญ่ชุบแป้งทอด
เราต้องเอาเรือของมันให้มาเป็นของเรา
สวยทุกคนเรือมันจะแตกแล้วเรือมันรั่วรัวแล้ว
เฮ้ยโดนรัวๆโดนรัวๆโดนรัวๆ
ทำไมเรือขยับไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูขึ้นเรือมันไม่ได้วะเรือมันไม่อยู่กับที่เลย ดูสมอเรือดิเรือไม่ได้ทิ้งสมอใช่ไหม
ทิ้งทิ้งใครทิ้งก็ไม่รู้เมื่อกี้
เอา มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ทางอยู่ทางนี้
กัปตันเราต้องเราต้องสละเรือแล้วเราไปเอาเรือมาดีกว่า ขึ้นเราขึ้นเราขึ้นเราไปเลยกัปตันเดี๋ยวเตรียมโดดแล้วค่ะ
แล้วยิง
เฮ้ยเรือมันเรือมันจอดนิ่งแล้วเรือมันจอดนิ่งแล้วเดี๋ยวผม
ไอ้ อุ้ยจัด เฮ้ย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 แต่เรือเราเลี้ยวแต่เรือเราตรงอยู่
กำลังไปกำลังไป
เลี้ยวหักซ้าย
หักซ้ายเหรอ
เรือมันจมแล้วทุกคน
เดี๋ยวจบแล้วว่ะเรือจมแล้วว่ะ
เรือมันจมแล้ว
โอ้ยงั้นถอนเสมอถอนเสมอถอนสมอ
ถอนเสมอถอนเสมอ
อ่ะไม่มี
ดำลงไปดำลงไปมีอยู่มีอยู่
ใช่มันลอยอยู่ในน้ำ
โอ้ยฉลามฉลาม
ชิบหาย คุยคุณโมเอารถเอาเรือมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไม่ได้เรือจะจมค่ะต้องหาไม้ก่อน
โอ้ยฉลามฆ่ากูแล้ว
ว่ายมาหาเรือได้ไหม
ไปแล้ว
คนลาก่อน
ฉลาม
นู่นนู่นกล่องมันมีกล่องผมหยิบมากล่องมันเป็นกล่องไฟอะไรสักอย่างอ่ะน่าจะขายได้เยอะอยู่
อ๋อ ได้ได้เดี๋ยวเราจะเอา
มันมีฉลามทีมันมีฉลาม
เฮ้ยไม่เป็นไร
แค่ฉลามเองไง
กูเลือดเยอะแทงได้ประมาณสามที วาย
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
ฉลามเหรอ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 
ยิงแล้ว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 มันหาเรามันมาหาเรามันมาหาเราเอ้ยเอ้ย
ฉลามเหรอ
เอ้ยบ้องน่องมองมองไปเด
ตาย้ ไอ้หำ
ฉลาม
ฉลามตาย
ไอ้หำตายแล้ว มีเนื้อฉลามอ่ะ
ฉลามหรือจะสู้หมาหมู่ ไหนวะกล่อง
อยู่นู่นอยู่นู่น
ยังไงยังไง
ก่อนนี้โดนหมดแล้วไปไป
ใจเย็นกัปตัน
มา
ไปเลยกัปตัน
กลับหลังร้อยแปดสิบองศากัปตัน
ปวดสมองเหือ
กำลังค่ะ ขวาอีกขวาอีก ขวาอีก ขวาอีก
อ่ะ
ขวาอีก ขวาอีก
โอ้ยชิบหายคาเคน
เฮ้ยคาเคนชิบหายแล้ว
ได้แล้วตรงไปเลยตรงไปเลยตรงไปเลย
กัปตันต้องพาเราออกจากที่นี่
ตรงไปเลย
กัปตันต้องพาเราออกจากที่นี่
ว้า no
เวรแล้ว
ชิบหายแล้ว
เวรกูแล้วคาเคน
ชิบหายแล้ว
กัปตันต้องพาเราออกจากที่นี่
ออกไปจากที่นี่
หายแล้ว
ชิบหายแล้วกัปตันอุ้ยเชี่ยตัวใหญ่ชิบหายเลยอะ
เรือมันออกไม่ได้เรือมันออกไม่ได้ทำไงอะ
ติดอะไรอะ
เรือมันนิ่งเลยอะ
ยิงยิงยิง
ขับ
เราต้องยิงสู้คาเคน
สู้ไม่ได้น้ำมันไม่มีไม่ใช่
โอ้
โอ้ย
ชิ
โอ
เฮีย
้ เรือเรามันไม่ไปเลยอะ
เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้วอุ้ยเราอยู่ในหน้าน้ำของมันหุยไอ้เหี้ยอ้า
ไม้หมดไม้หมดไม้หมด
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยฉันอยู่ไอ้ฉันอยู่ในปากของมันฉันอยู่ในปากของมัน
กูโดนอะไร
เหี้ยแล้วเหี้ย เหี้ย ปล่อยกูออกไป ไอ้ขาแค่ไอ้
ใครมีไม้เหลือไหมใครมีไม้เหลือไหมตอนเนี้ย
เฮ้ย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 
ไม้เหลือไหม
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ออกมาแล้ว
กัปตัน กัปตันอยู่ในป่าของมัน กัปตัน โอ้
เฮ้ย
<laughs>
mermaid mermaid พาฉันกลับเรือเดี๋ยวนี้ พาฉันกลับเรือ อุ้ยเรือก็จะจมว่ะ
กัปตัน
เดี๋ยวนะมีระเบิดมือว่ะระเบิดมือ ดิฉันต้องการระเบิดมือเชี่ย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 
มากูคือแจ็ค
แจ็คสเปโร่
กูสู้กูสู้หมดแล้วนาทีนี้กูสู้หมดแล้วนาทีนี้
น้ำเจ้ากัปตัน มีมีไม้ไหมคุณโมมี
เฮ้ย
สู้หมดแล้วทีนี้
ไม้ไหมอุ้ย
ไม่มีไม่มี
มา
ชิบหายแล้ว ตายกูตายเฮ้ยกูอยู่ใต้น้ำ
โอ้ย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 เรือเรือพลิกโอ้ยเชี่ยเกิดอะไรอ้าเกิดอะไรขึ้น
โอ้เรือล่ม
ตาย
เนี่ยเห็นไหม
รอดอยู่คนเดียวไม่มึงเอาลูกเรือกูไปกินไอ้เวน
<laughs>
มึงเอาลูกเรือกูไปกินเนื้อคืนมา
เห็นไหมใครบอกว่าการผจญภัยราบรื่นเกินไปอ่ะ